ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย Smart Heart Go โตโยต้า คาตอส
Uh, five bottom, so they're gonna fight hard. So next coming Saturday, the same thing. They're gonna fight real hard, very aggressive. So be careful. We have a couple more days for relaxing. So take care of your health. And uh, one more time this Saturday, let's win again, okay? four hundred thousand baht for today. Thank you so much, guys.
Come on!
Come on, come on.
Come on!
Keep on going one more time, right? Come on, come on.
Come on, yeah, come on! เล่นให้สนุกนะครับ อย่าลืมนะครับนี่บ้านเรานะครับ บ้านเราจนจบฤดูกาลไม่มีใครจะมาเอาแต้มจากบ้านเราไปได้ครับ เราไปเล่นนะครับ ทุ่มเทเต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามแต้มเป็นของเราแน่นอนครับวันนี้ครับ สู้ครับ Come on guys! Come on! Come on! คุยกันครับอย่างเงียบครับ คุยกันด้วยครับ คุยกันครับแซม come on yes Sam come on.
ครับสวัสดีครับแฟนๆรายการ
สวัสดีค่ะ
Bangkok United ที วี
ใช่แล้วมาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ
ครับผมซาชิโร่ครับ
และเมเม่ค่ะ
เทปนี้
เทปนี้ไม่ธรรมดา
อีกแล้ว
ไม่เคยธรรมดาเลยนะ เทปเรา
ถูกต้องถูกต้องฮะเพราะว่ารายการเราเนี่ยคนดูเป็นล้าน
นะคะ คนดูเป็นล้าน
ไม่ดูนี่ประมาณร้อยล้าน
ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เอาอย่างนี้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะคะ
คือ อ่ะ ครับ
ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามีคน request มาเยอะมาก
กระแสตอบรับจากผู้ชายคนนี้ ถือว่ามีผลสำคัญกับ Bangkok United
ถูกต้องเห็นบอกว่าคนส่งไปรษณียบัตรมาล้นตู้เลย
โอ้โห ล้นตู้เต็มไปหมดเลยฮะ
ขอให้เชิญคนนี้เนี่ยมาในรายการหน่อย อยากทำความรู้จักมากขึ้น
ส่ง ทายผลบอลโลก
ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ไทยวันบอลโลกสิ
อ่ะ
ตอนนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเราอยู่ที่ร้าน True Coffee ที่สาขาใหม่ล่าสุด
True Coffee สาขา ซี ยู Terrace ครับใจกลางเมืองเลยใกล้กับจุฬา
ถูกต้อง นะต้องบอกว่าที่นี่เขาตกแต่งสวยงามมากๆนะ
อ่ามาในจุฬา ใช่เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเป็นสไตล์
นะคะ
Terrace อ่า
Terrace จริงๆเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ Terrace แปลว่า
Terrace แปลว่า
ระเบียงอ่า
<laughs> นี่ไงมีระเบียง
ถูกต้องฮะนี่เลย
ให้นั่งกันเลย
แต่เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามภายในร้านด้วย
ก่อนจะไปเจอกับแขกรับเชิญ
ครับ
ก่อนจะเข้าไปดูด้านในว่าร้านสวยขนาดไหน
เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปดูแข้งเทพพรีวิวแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
พรีวิว
Hi, my name is Anthony Ampai Patakwong. I'm number eighteen on Bangkok United. I'm a midfielder, and Bangkok United is my life.
สนับสนุนโดย